ยินดีต้อนรับสู่ Digital Rice Mill นะครับ วันนี้ผมก็ มีความตื่นเต้นมากเลยที่จะแนะนำเครื่องจักรตัวหนึ่งในกระบวนการสีข้าวนะครับ ซึ่งเราใช้เครื่องนี้ ในขั้นตอนแรกของการ เรียกว่า ปอกเปลือก หรือกระเทาะเปลือกนะครับ และเครื่องนั้นก็คือเครื่องกระเทาะข้าวเปลือก เครื่องจักรตัวนี้มันก็มีลูกยาง2ลูกหมุนเข้าหาทิศทางเดียวกันนะครับ โดยมีความเร็วต่างกัน แล้วเราก็ใช้ลูกยางเป็นเรียกว่าเป็นชิ้นส่วนที่ใช้แล้วหมดไป ลูกยางปอกเปลือกข้าว ทำให้เปอร์เซ็นต์แตกหักเนี่ยค่อนข้างต่ำแต่เราก็มีปัญหากันครับ ว่าเวลาใช้ยางไปแล้วเนี่ยมันหมดไม่พร้อมกัน ทำให้คนปฏิบัติงานเนี่ยก็ต้องเข้าไปเปลี่ยนลูกยาง เดี๋ยวก็ เปลี่ยนลูกเร็วบ้างเปลี่ยนที่ลูกช้าบ้างทำให้ประสิทธิภาพการสีข้าวเมื่อใช้ลูกยางไปแล้วเนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆ ทีนี้ ด้วย concept ต่างๆ หรือว่าแนวคิดต่างๆของแรงเฉือนที่เราใช้ในการปอกเปลือกข้าวเนี่ย เครื่องจักร ในปัจจุบัน ต้องยอมรับเลยว่าการคิดค้นและพัฒนาเนี่ย ทำให้ปัญหาที่เราเคยเจอ มันหมดไปนะครับ จากเดิมที่เราต้องไปเปลี่ยนยางใช่ไหมครับปัจจุบันไม่ต้องแล้ว เราสามารถที่จะให้ลูกยางเนี่ย สลับ ความเร็วรอบ ด้วยตัวเองได้ นะฮะเพราะว่าอุปกรณ์สมัยนี้จะมีความสามารถที่จะสั่งการแทนมนุษย์ได้ และเราก็สามารถที่จะนำ เครื่อง analyze หรือว่าเครื่องวิเคราะห์คุณภาพข้าวเพื่อนำมาเชื่อมโยงกับเครื่องจักรดูว่า ประสิทธิภาพที่เรา ทำอยู่เนี่ยหรือว่าการตั้งค่า condition สภาวะในการสีข้าวปัจจุบันเนี่ยมันดีที่สุดหรือเปล่าสำหรับ ข้าวแต่ละชนิดของ โรงสีนะครับ และ เครื่องตัวนี้ก็คือ เครื่องกระเทาะรุ่น HY-25C นะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องที่ เพิ่งนำเข้ามาทำตลาดที่ประเทศไทย เราได้รับความร่วมมือนะครับจากบริษัทหยงเฉียงจากประเทศจีน โดยยนต์ผลดีกับหยงเฉียงแล้วก็ C2TECH เนี่ยเราได้ร่วมมือกันนะครับ พัฒนาเรื่องของวิศวะทางกลนะครับ แล้วก็ผสมผสานกับตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่ ใช้ในการตรวจวัด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่อง ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่จุดไหนบ้าง แล้วก็ทำงานยังไงนะครับ เข้ามาเลยครับ
Okay, let's go.
อุปกรณ์หลักของเครื่องนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ control จะมีหน้าจอ touch screen นะครับ แล้วก็ด้านข้าง จะมีอินเวอร์เตอร์อยู่ 2 ชุดนะครับ ตรงนี้มีอินเวอร์เตอร์อยู่ 2 ชุด ซึ่งอินเวอร์เตอร์ 2 ชุดเนี่ยมันก็จะไปขับมอเตอร์จำนวน 2 ลูก ลูกที่ 1 นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ลูกที่ 2 ตรงนี้ มอเตอร์ 2 ลูกทำงานพร้อมกันนะ ก็คือมันขับพร้อมกันโดยใช้อินเวอร์เตอร์เป็นตัว ปรับความเร็ว มีมอเตอร์ 2 ลูกมีประโยชน์ยังไง เวลาเราใช้ลูกยางไปเรื่อยๆครับ ลูกยางลูกเร็วเนี่ยมันก็มักจะสึกก่อน แล้วก็เหลือบางๆไอ้พอมันเหลือบางๆเนี่ยปัญหามันคือมันทำให้ ความเร็วเชิงเส้นที่ผิวของลูกยางมันตกลงไป นะครับ พอความเร็วเชิงเส้นมันตกลงไป มันก็ทำให้ อัตราประสิทธิภาพการกระเทาะมันก็ลดลงนะครับ จากการคำนวณเนี่ยเราสามารถมองเห็นได้เลย ความแตกต่างของความเร็วเชิงเส้นมันลดลง การปอกเปลือกก็ลดลง เราไปบิด หมุนตัวลมให้มากขึ้น ก็ทำให้ข้าวมันก็แตกหักสูงขึ้นนะฮะตอนที่ลูกยางมันสึกไม่เท่ากัน เครื่องเนี่ยเราสามารถตั้งจาก PLC ได้ว่าให้สลับ ไม่ใช่สลับที่สายพานหรือสลับที่ลูกยางนะครับ แต่มอเตอร์ 2 ตัวเนี้ยจากเดิมที่หมุนเร็วจะกลายเป็นหมุนช้า และตัวที่หมุนช้าจะกลับมาหมุนเร็วทำให้ตัวลูกยางที่เคยหนากว่าก็กลับมาบาง แล้วมันก็จะสลับไปอย่างนี้เป็นรอบๆนะครับ อยู่ที่เราตั้งกี่ชั่วโมง ซึ่งวิธีนี้ เราก็จะสามารถตั้งเป็นสูตร หรือเขาเรียกว่า recipe ตั้งเป็นสูตรได้ว่าเรากระเทาะหอมมะลิ กระเทาะข้าวเหนียวหรือกระเทาะข้าวขาวธรรมดาหรือข้าวนึ่งเนี่ย เราให้การสลับเวลาสลับรอบเนี่ย เป็นไปตามที่เราต้องการได้ ซึ่งแต่ละสูตรตรงนั้นเนี่ยมันคือ condition ที่เราต้อง เสาะหากันนะฮะซึ่งเรื่องนั้นเป็นโน้ตฮาวที่ทางอยู่ดีกับ C2 เราจะมาหาให้แล้วก็สามารถนำไปนำเสนอให้แนะนำให้ลูกค้าได้ใช้กัน อ่ะมีเหลืออีกจุดนะครับคือจะมีเซ็นเซอร์ จุดนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ที่เป็นเลเซอร์นะครับ ใช้ในการวัดระยะลูกยาง สังเกตว่าจะมีเซ็นเซอร์แค่ที่เดียวนะครับ เนื่องจากว่าการสลับ ไปไปมาๆเนี่ย การมีเซ็นเซอร์ตัวเดียวมันเพียงพอแล้ว เพราะลูกยางมันจะสึกหรอใกล้เคียงกันเสมอนะครับ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมต้องมีเซ็นเซอร์ตัวเดียว แล้วก็มี probe ก็คือเซ็นเซอร์ที่ตรวจเช็คข้าวตรงนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์เช็คการสั่น แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านในที่เช็คว่ามันเปิดไหมนะครับ จะเห็นว่าเซ็นเซอร์เยอะมากเครื่องนี้ นอกจากเรื่องเซ็นเซอร์นะครับ เรื่องการดูดลม การดูดฝุ่นที่อยู่ข้างใน มีท่อดูดฝุ่นอยู่ 2 ท่อ นะครับ2ท่อตัวนี้ ฝั่งหนึ่งดูดด้านขวา อีกฝั่งหนึ่ง อ้อมมาดูดด้านหน้า ด้านซ้ายนะครับ อ้อมมาดูดด้านซ้าย เพราะฉะนั้นการลดอุณหภูมิหรือการดูดฝุ่นที่เกิดขึ้นในการกระเทาะข้าวเปลือกเนี่ย จะมีประสิทธิภาพสูงมาก ครับก็สำหรับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะก็โทรสอบถามทางยนต์ผลดีได้ หรือว่าถามทาง C2 ได้นะครับว่าเครื่องจักรตัวนี้มีราคาเท่าไหร่ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของกำลังจะเปิดตัวที่งานสมาคมโรงสีข้าวภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหรือภาคอีสาน ซึ่งเราจะไป launch สินค้าตัวนี้ที่ บุรีรัมย์เป็นครั้งแรกของประเทศไทย แล้วพบกันครับ